จังหวัดพะเยาเป็นเส้นทางผ่านสำคัญของการนำเข้าและส่งออกสินค้า จึงมีการพัฒนาโครงข่ายทางหลวงให้สามารถรองรับการจราจรที่มีแนวโน้มจะขยายตัวในอนาคต โดยการขยายช่องจราจรจาก สอง ช่องเป็น สี่ ช่องจราจร ซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทาง โดยการเดินทางจากคุนหมิงถึงกรุงเทพจะใช้เวลาเพียง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
จริงๆแล้ว R3A เนี่ยเป็นถนนหนึ่งเส้นนะครับที่จะเชื่อมระหว่างเหนือสุดลงสู่ใต้สุดก็คือเส้นทางการคมนาคมนะครับสายหลักที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนของเราเนี่ยในแนวในแนวเหนือใต้เนี่ยนะครับ จะต้องพร้อม หนึ่งก็คือเรื่องของการขนส่งคนนะครับสองก็คือการขนส่งสินค้าจากนั้นเนี่ย เราก็จะมองว่า พะเยาเองนะครับจะต้องปรับตัวอะไรเพื่อรองรับ R3A นะครับก็คือว่าเรามองไว้ที่ว่าเส้นทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งก็คือเส้นแม่ใจ นะครับอำเภอเมืองนะครับ แล้วก็ตำบลแม่กานะครับจะมีปริมาณการจราจรที่สูงขึ้นนะครับจะเห็นได้ว่า จากภาพเนี่ยก็จะแสดงให้ดูนะครับว่า จากทางด้านบนเนี่ยก็คืออำเภอเมืองนะครับผ่านเข้ามาที่ตัวเมืองพะเยาซึ่งก็จะเป็นศูนย์กลางนะครับแล้วลงไปทางด้านล่างนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็จะไปอยู่ตรงโหนดสีแดงที่แม่กาก็คือหมอพะเยานะครับปริมาณประชากรที่มากขึ้นการสัญจรที่มากขึ้นทำให้แผนในอนาคตเนี่ยที่เราคาดการไว้ว่ามันจะเติบโตอีกสิบเท่าของการใช้ปริมาณการจราจรณปัจจุบันนี้นะครับส่วนหนึ่งก็คือว่ามันเหมือนกับสิ่งที่เราพูดกันว่า ในส่วนของถ้าหากว่ามันไม่สามารถที่จะนะครับขยายตัวในทางราบได้นะครับสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือโครงการยกระดับของถนนนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยแผนของแขวงการทางเนี่ยมองไว้ว่าตัวถนนหน้ามหาวิทยาลัยพะเยานะครับซึ่งเป็น R3A หนึ่งเส้นลงไปที่ลำปางเนี่ยนะครับจะต้องถูกนะครับทำขึ้นมาเป็นทางสองระดับ
ในส่วนของกรมทางหลวงชนบทได้คาดการณ์ว่า
ก็ที่เขาเขา estimate ไว้ก็จะเพิ่มนะ ก็มากโดยเฉพาะรถบรรทุกขนาดใหญ่
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ เจ็ด ตำบลสันโค้ง อำเภอดอกคำใต้ ต้องการให้มีสะพานลอยและที่กลับรถ
อ่าอันนี้มันเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เรื่องที่ว่าเอ่อการค้าการคมนาคมก็โอเค เอ่อคนใดที่ว่ามีการค้าหัวการค้าที่อยู่อ่าข้างๆถนนอ่าไปจะค้าจะขายหยังก็แล้วแต่ เนาะอืม
และในส่วนของขนส่งจังหวัดพะเยา ยังไม่มีมาตรการหรือโครงการที่จะรับมือกับการขนส่งที่จะเพิ่มขึ้นหลังจากการสร้างถนน R3A มีเพียงการจัดให้ผู้ประกอบการเข้ารับการอบรมเท่านั้น